มาเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันนะครับเป็นเพลง ล่าสุด ไม่มีสิทธิ์แม้จะคิด เธอที่จะคิดกับใครฉันทำได้แค่เฝ้ามอง ไม่ควรที่จะเรียกร้อง เป็นหน้าที่เธอเท่านั้นจะแล้วความหวังเราสองบอกหัวใจได้ไหมช่วยยอมหยุดมองได้ไหม อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทำให้เธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดขึ้นในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ รู้ว่าต้องตอกย้ำต้องจำเอาไว้เสมอ ต่อให้เธอได้เห็นน้ำตา ก็เสียเวลาใช่ไหม ฉันไม่ได้หวังให้เธอเองรำคาญใจ ฉันก็แค่หวังว่าสักวันคงมีใครมาดูแล อย่างเธอที่มีเขา ทำให้เธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดขึ้นในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ เธอจะมือกับเขาเรามือกับฉันสิ่งที่เธอให้เขาทำร้ายใจฉันจะทำยังไง ที่อยากกอดเธอ Come on เอาไว้ ทุกคนดีดนิ้วหน่อยเก๋ๆเอ้ เอ้ ฮะ Why oh baby why oh baby why oh baby อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ทนเพื่อเธอแค่เขาที่ยืนอยู่ ข้างกันอยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดขึ้นในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ Oh, baby, why, oh baby, why, alone? Why? เนี่ย ใส่ทานแล้ว ครับเมื่อกี้ก็รู้สึก จริงๆมาจังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเด็กวัยรุ่นเราก็จะเรียกว่าอะไรนะ ลาดลีพี่ลาดลี อย่างนี้ใช่ไหมครับ เรียกได้ใช่ไหม พูดเหนื่อยหน่อยขอ sample หน่อยได้ไหมครับ เช่นอะไรเดีย ฮะ ทำไมอะไร เขาเหรอครับ ทำไมเขาน่ารักอ่ะ เขี้ยว หมายถึงสีเขียวเหรอครับ เขี้ยว มีอะไรอีกครับ เก๊กฮวยอ่ะ เก๊กฮวย เก๊กฮวย เรื่องนี้นมเตยถนัดมากเลยนมเตยเก๊กฮวยเมียมา น้ำเตย Say hi เลย Say hi Say hi สวัสดีแฟนๆ
สวัสดีแฟน
อันนี้มันไม่ใช่ลาดลีแล้วนะเนี่ย มันเป็นอะไรก็ อ๋อ อันนมป่องด้วยเหรอ นมป่อง มีอะไรจะพูดไหม พูดไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นเลย เฮ้ยเรามาฟังสำเนียงที่จอร์แดนกันดีกว่าคือไหนฮะ จอร์เจียขอโทษครับ โอ้ขอบคุณครับเอาอะไรมาฝากครับ
ชอบขนม
เห็นไหม อะไรครับ
คุกกี้
คุกกี้แล้วอะไรอีกครับ
บราวนี่
ไม่ ขนมคุกกี้ บราวนี่เหรอ ใครทำเหรอคะ
<laughs>
ซื้อมา หรือแม่ทำเหรอ
แม่ทำไม่เป็น
คุณแม่ อยู่ไหน อ่ะเอาสิ คุณแม่น้ำมันใช่ไหม ขอโทษทีนะ ทำไมอ่ะ ขอบคุณนะ อ๋อจอร์เจีย ที่นั่นพูด พรุ่งนี้พูดที่จอร์เจีย พูดภาษาอะไรครับเป็นหลักครับ รัสเซีย บอกว่า <coughs> I love you พูดยังไงครับ I love you ภาษาที่นู่นครับ ครับ <laughs> ก็บอกมาก่อนไม่เป็นไรเราค่อยไป
เอาภาษาอื่นได้ไหมอ่ะ
ทำไมครับ
พูดได้ภาษาเดียวอ่ะ
คือ
ภาษารักผลิต
นี่สำลักเลย เพื่อนนั่นเพื่อน ครับผม <laughs> รอผมยาวต้องใช้เวลารอเธอหันมาต้องใช้อะไร อายไหม <laughs> ต้องใช้เงินไม่ค่อยบอกใช่ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลย ขอบพระคุณครับโอ้ย ของโปรดเลยครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ อันนี้เป็นของจริงหรือเป็นหมอนเนี่ย โอ้ย คุณกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่ป้อม ไม่มีข้าวสวยเหรอ มีใส่น้ำปลา กระเทียมหน่อยถ้ามีกากหมูหน่อยนะ เดี๋ยวเราทำงานให้เสร็จก่อนนะครับ
เราหุงข้าวเป็น
อะไรนะครับ
เราหุงข้าวเป็น
มีด้วยเหรอ โหรู้ใจจริงๆอาหารเพิ่มเนี่ย ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรครับ ลูกโอ้โห ขอบคุณครับ
เปลี่ยนไซส์กางเกงดีกว่า เนี่ยเปลี่ยนไซส์กางเกง
เพราะว่าอะไรอ่ะ เล็กเหรอ
อะไรเล็กอ่ะ
มันคงเบลอลางทางสายตา ครับ ครับ ลองดูนะว่าน้องจะ สวัสดีครับ มีอะไรมาฝากสวัสดีครับปรบมือแล้ว เอาอะไรมาฝากครับผม สวัสดี ชื่ออะไรครับ
ทูนค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เด็กแถวนี้แน่ๆเลยพูดแบบนี้ ไม่น่า ชื่อน้องจูนวันนี้เอาอะไรมาฝากครับ ได้เปิดได้ไหมเดี๋ยวให้เปิดที่บ้าน เปิดได้เลยเนาะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ เป็น แบบมีภาษาวัยรุ่นนะครับ Say hi ค่ะ Say hi ค่ะ Friendship Friendship สมัยก่อนเราก็เขียนเหมือนกัน เนี่ยประมาณ5 ปีที่แล้วนี่เอง แหมมาโหนะดูตัวเองก่อน ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะกลับไปอ่านที่บ้านได้ไหมโอเค เอานี่ไปด้วย น้องจูน ให้นะครับเอาไปปิดครับ ขนมเหรอครับ ตอนนี้นะครับ ฝากหยิบได้ไหม <laughs> มีอีกไหม โอเคมาเตรียมให้หน่อย ครับผม ร้อนไหมครับ ครับผมกางเกงหลวมใช่ไหม ผอมลง โอเคมาร้องเพลงด้วยกันหน่อยนะ หนึ่งเพลงเพลงนี้อยากให้ร้องกันดังๆเลยนะครับ ช่วยร้องกันด้วยนะ คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา คงจะ รักกันจนกว่า ฟ้านั้นมาลาย เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป Yeah ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางไม่ได้ อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเดินใจให้กัน ต่อไป เฮ้ย อย่าช่วยร้องได้ไหม ฮะ คนจะรักเหตุผลไม่เคยมี ฮะก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีที่ซึ้งช่วยฝันไป ก็ส่งไปให้กัน Oh baby เป็นแค่คำว่า ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจาง ไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางหรือจาง เรื่องราวมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจให้กัน ต่อไป T E C to the เอาใหม่นะดังๆนะครับ P E C One more time, one more time. P E C P E C to the K, to the K. ฮะ เป็นแค่คำว่า เธออีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร ว้าว ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางหรือได้ อาจจะต้องเจ็บปวด มาก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจ ต่อไป Bye, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Bye. Bye.
เปิดไมค์ให้ผมด้วยเป๊กผลิตโชคข้อแรกก่อนสวัสดีครับเป๊กครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป๊กครับ พี่ไม่เข้าใจว่า เวลาเป๊กกอดกับใครเสียงกรี๊ดดังมาก
ครับผม
มาลองดูซิ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยเนาะพอคนกอดกันเสียงกรี๊ดดัง
ครับ มันเป็นเสียงของความอบอุ่น
นะครับเป็นไงบ้างบรรยากาศที่ราชเรียกว่าอะไรลาดลีแล้วกัน
ลาดลีครับลาดลี
ลาดลีเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็ รู้สึกว่าวันนี้ คนก็บางตานะครับ
เนาะบางตาไปนิดนึง
ยังสามารถมาได้อีกน่าจะชวนเพื่อนๆอะไรมาอีกครับ
วันนี้นะครับวันนี้ ต้องรบกวนเป๊กนะครับขอประทานโทษนะครับร้าน MK ด้วย
อ๋อใช่ครับ
เข้าไปไม่กินไปเกาะในกระจกเขา
เขาก็อาจจะทานเสร็จแล้ว
รอทานเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับขอบคุณเป๊กมากที่อุตส่าห์มาวันนี้นะครับ
ยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชวนผมมาในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับวันนี้นอกจากเป็นคอนเสิร์ตแล้วเรายังมีการกุศลด้วย
ใช่ครับ
เราจำหน่าย DVD เพื่อนำเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา
โอ้ดีมากๆเลยครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณสมรักของเราประธานของเราจะมอบเป็นที่ระลึกให้กับเป๊กด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวให้เป๊กช่วยบอกแฟนคลับว่าช่วยกันทำบุญเนาะ นะครับ แต่โครงการนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวซื้อนะครับจากเรา599 บาท
อ๋อหมายถึงก็ซื้อช่วยอธิบายอีกทีได้ไหมครับ
ครับ DVD แบบนี้
ดูบีฟมาครับ
DVD แบบนี้นะครับเป็นเซ็ต
อ๋อครับ
ซื้อไปปุ๊บรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไปทำบุญกับมูลนิธิชัยพัฒนา
อ่า ครับผม
นะครับ
ใช่
นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมอบให้เป๊กเป็นที่ระลึกด้วย1ชุด
ครับผม
นะครับดังนั้นโอกาสนี้ก็เชิญนะครับคุณสมรักชื่นชัยศักดาประธานกลุ่มของเรานะครับมอบของที่ระลึกให้กับเป๊กเลยครับ
เดี๋ยวผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเป๊กถอยหลังนิดนึงฮะเดี๋ยวแสงจะได้ไม่บังนะครับ นะครับมอบให้เป๊กแล้วนะครับใครรักเป๊กนะครับช่วยกันทำบุญผมยังไม่รู้เลยบูธผมหายไปไหนหมดเนี่ยคนบังบูธผมหมดแล้ว นะครับ นะครับขอบคุณคุณสมรักด้วยนะครับ จะลงลำบากนิดนึงแล้วนะครับ ได้คุณสมรักลงทางด้านนู้นก็ได้ นะครับอันนี้คือ DVD ที่ผมบอกนะครับให้เป๊กช่วยบอกแฟนคลับว่าช่วยกันทำบุญนะ
ครับผมก็ตามที่พี่พูดเลยนะครับว่า
ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ฮะ
เราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับก็
มูลนิธิชัยพัฒนา ครับ
การทำบุญก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่พอจะ
ครับ
สามารถ afford ได้นะครับซื้อได้
ครับ
ก็เรามาทำบุญกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวการจำหน่ายของเรายังจำหน่ายต่อไปถึงแม้เป๊กจะกลับแล้วเรายังจำหน่ายอยู่นะครับยังซื้อหากันได้
แล้ว ใช่ซื้อได้ถึงกี่โมงครับ
ก็วันนี้น่าจะถึง3 ทุ่มห้างปิดแล้วครับ ห้างปิด 3 ทุ่มก็ขายถึง3
ห้ามแล้ว
ทุ่มเลย
ถ้าเกิดซื้อทางอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้เรามี500ชุดในโลก
โอ้
เป็นของพิเศษสุดจริงๆนะครับ
ครับก็ยังไงมาทำบุญนะครับช่วย สังคมกันดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะได้มีความสุขกันด้วยนะครับ
ใครรักเป๊กช่วยกันซื้อช่วยกันท อย่างนี้ดีกว่านี่เนี่ยแฟนคลับซื้อกันเยอะแยะแล้วซื้อไปเยอะแยะเลยนะครับ
ใช
ผล่งานต่อไปฝากอะไรบอกแฟนคลับไหมครับว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้จะไปงานไหนต่ออะไรไง
ก็เดี๋ยวกำลังจะ
ไม่ต้องบอกเลยเหรอ
เดินทางไปที่ สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาครนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะ เที่ยวที่ลาดลีก่อนครับ
ลาดบุรีก่อนขอไกด์ชาวราชบุรีนำเที่ยวด้วย
แล้วเดี๋ยวจะไป ชิวๆริมแม่น้ำ
บอกเป้าหมายขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวแฟนคลับไปรอที่ริมน้ำได้เลย
มีกี่แม่น้ำ
มีแม่น้ำเดียว แม่น้ำเดียว
โอเค
แม่น้ำเดียวนะครับ
อ่า
ก่ อนจะล่ำลาคุณเป๊กวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแฟนคลับทุกท่านเว้นช่องตรงกลางไว้นะครับเดี๋ยวเป๊กก็จะเดินทางออกทางด้านนี้นะครับ
ได้เลยครับ ก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆชาวราชบุรีมากๆนะครับที่มาเชียร์กันนะครับแล้วก็มาร่วมกันทำบุญแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่มาเจอกันนะยังไงก็ take care นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณเป๊กผลิตโช
สวัสดีครับ
ค ครับ โอเคนะครับแฟนคลับระวังเป๊ก